ให้เบิ่งการงัดหน่อไม้ใส่ถุงนะจ้า จะเรียง จะเรียงใส่ถุงแบบนี้เนาะ แล้วก็จะตาม ตามด้วยที่คีบ ใช้ที่คีบอันนี้นะจ๊ะ ในการงัดหน่อไม้ โอ้ เสียงฟ้าบอก นึกว่าเศร้า อืม ได้ยินเสียงฟ้าอยู่ป่ะจ๊ะ เบิ่งเอาจ้า เตรียมสีแบบว่า มาอีกรอบ รอบสอง รอบสาม มารอบนี้ท่วมแน่นอนจ้ะ รับรอง ที่เห็นข้างหลังนี่ก็จะเป็นแบบว่าอัดหน่อไม้ใส่เรียงหน่อไม้ใส่ถุงอยู่เลยจ้ะ เรียงหน่อไม้ใส่ถุงอยู่จ้า ยามอยากเอาไว้แกงกินก็ได้ ต้มก็ได้ ผัดก็ได้ เฮ็ดทุกอย่างที่แบบว่า มันประหยัด หน่อไม้ก็แบบว่าไปหาเองเนาะ อยากเองเลยจ้า เอาทั้งบ้อง เอาทั้งอัน อันนี้มาเลยจ้ะ เป็นหน่อไม้ไผ่ป่าเนาะ เรียงใส่ถุงอยู่จ้า อันนี้กำลังเป็นการเรียงใส่ถุงนะจ๊ะ เรียงหน่อไม้ใส่ถุงเนาะ หน่อไม้ศูนย์รวมเลยจ้ะ ศูนย์รวมจ้า ได้ทั้งหน่อไม้ไผ่ป่า หน่อไม้ไผ่บ้าน แล้วก็หน่อไม้สังไผ่เนาะ เป็นศูนย์รวมเลยจ้ะ ฝนก็สิตกอีกแล้วจ้ะ ดึกๆมาพุ่นละ แต่ตอนนี้ฟ้าตกกำลังเฮ็ดคลิปอยู่ <laughs> เฮ็ดคลิปอยู่ อย่าฟ้าตกมาเด้อ นี่จ้ะ ได้ถุงประมาณนี้เนาะ ไม่ได้ใช้มือจับนะจ๊ะ ใช้ ที่คีบนี่จ้ะ ในการยัดหน่อไม้ ว่าสิบ่ไปอยู่ หาอยู่ แต่ก็ว่ามื้อนี้เลิกงานไวก็เลยแวะเข้าไปหา ก็เลยได้มา อันนี้สิอัดตอนแบบว่า ร้อนๆนะจ๊ะ ประมาณนี้ อัด อัดใส่ไว้แบบว่าประมาณนี้เลยจ้ะ แล้วก็ตามด้วยน้ำตาลทราย ใส่จักหน่อย ใส่น้ำตาลทราย สิใส่น้ำตาลทรายแบบนี้จ้ะจักหน่อย อันนี้เป็นน้ำตาลทรายเลยจ้ะ ใส่ไปเลยจ้ะ ให้ ให้แบบว่ามันคง รสชาติด้วยจ้ะ ใส่แบบนี้ อันนี้เป็นความ ความรู้ใหม่เนาะ เขาเจ้าเพิ่นพาเฮ็ดมาในนี้ก็ เอาสูตรเพิ่นมาเฮ็ด อันนี้ทดลองงานเนาะ ทดลองงานเป็นครั้งที่ เป็นเทื่อที่สองแล้วล่ะ อันนี้ทดลองงานเป็นเทื่อที่สองแล้วก็มัดแบบนี้ เมื่อกี้นี้ไล่ลมออกไปให้มันเมิดแล้วก็มัด มัดแบบนี้ สิมัดแบบโอ้ยฮ้อน ฮ้อน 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 สิมัด ในนี้ เพิ่นก็จะมีน้ำไหล ออกมาอยู่จ้ะ ซ้อนอีกถุงนึงเนาะ ซ้อนอีกถุง โอ้ ฟ้ากระแลบ ฟ้ากระแลบจ้ะ แลบแห้งพร้อม ย่านบ่เหลืออยู่จ้ะ มื้อแลงนี้ย่านตกมาแบบว่ากระหน่ำอยู่ ท่วมแน่นอนละจ้ะ โอ้ เสียงฟ้า กำลังเว้าอยู่เด้อตอนนี้เด้อ ให้เสร็จภารกิจก่อนเด้อจ้า แล้วค่อยตก ให้เสร็จภารกิจการถ่ายทำสะก่อนจ้า อัดแบบนี้เนาะ แล้วก็สิเอาหนังยางมัดแบบนี้อีกรอบ รอบสองจ้า แบบนี้จ้า เสร็จแล้วจ้า อันนี้หน่อไม้ที่แบบว่าอัด อัดเลยเด้อจ้ะ ใส่น้ำตาลจักหน่อยเด้อจ้ะ ใส่น้ำตาลเข้าไปจักหน่อย เพราะว่าให้เพิ่นคงความแซ่บอยู่คือเก่าจ้า แล้วก็ตามด้วยเสือกฟางมัดเด้อบัดนี้ เสือกฟางสิมัด เตรียมพร้อมไว้เลยจ้ะ อึอึอึดาดขา ดาดขา เอาจากรอบนึง อันนี้ได้แล้วจ้ะถุงนึงจ้า อันนี้ได้แล้วถุงนึงจ้า